ครับ หญ้าฟันสิงโต หรือผักนั่นแหละ ของ ประเทศนี้เขาเขากินกัน แต่บางคนเขาบอกว่าไปทำเป็นแกงขี้เหล็กแทนแกงขี้เหล็กได้นะ มันขมหน่อยๆ ผมก็เคยทำแล้ว แต่จะให้มันเหมือนขี้เหล็กเลย มันมันไม่เหมือนอ่ะ เพราะมัน รสชาติมันก็ได้หน่อยๆ แต่กลิ่นมันไม่ได้ แค่นั้นเอง แต่วันนี้ผมจะลองเอามาลวก เอามาต้มต้มอ่ะ ไม่ใช่ลวก ต้มต้มให้สุกไปเลย ผมไม่รู้ว่ามันกินสดได้ไหม แต่ว่ามันน่าจะดีอะ เพราะว่าเห็นเห็นเกาหลีมันน่าจะกินทั้งรากอ่ะ มาเพราะว่าเห็นเห็นเคยเห็นคลิปเขาดึงเอาทั้งรากเลย ผมก็ดึงมาล้างล้างแล้ว แต่ว่ามันเป็นสีอย่างนี้ ผมจะต้มลองกินกับ น้ำพริกข่าที่ผมทำ แล้วก็เนื้อนึ่ง เนื้อเศษนึ่ง มันไม่ใช่เนื้อน่องลายแล้วครับ ผมมาหั่นดูไม่ใช่น่องลายไง อันนี้ น้ำพริกข่าทำเสร็จไปแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเอามาไว้กินกันดูว่า จะ นี่เดี๋ยวจะ ต้มผักกับอันนี้ ตอนแรกก็ แรกๆก็จะจุ่มทางนี้ลงก่อน ลงน้ำร้อนก่อน รากมัน โอเค อันนี้ก็ของเดิม จุ่มลงไปก่อน ให้ให้รากมันสุกก่อน โอ้ยมือเดียวเนาะ ไม่เอาลงทีเดียวเลย ไม่ต้องจุ่มละ ม้วนลงไปเลย นี่ ต้มให้มันสุกไปเลยนะ เดี๋ยวจะมาชิมดูกันว่ามันเป็นยังไง ต้มเสร็จแล้ว กะจะต้มให้มันเปื่อยมันไม่เปื่อยนะ มันดูเหมือนมันจะเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย เออ นี่ ผมจะลองชิมดูนะ รากมันผมไม่เคยกินนะ แต่จะลองชิมดู โอ้โห โอ้โห ขม อือหือ แต่เปื่อยแล้วแหละ อืม ขม ขม ขมแบบ ขมแบบ ใบสะเดาเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองกินใบมันดู การนี้เอาการนี้แล้วกัน แต่ขมอ่ะ ขนาดรากยังขมขนาดนี้ ทำกินเองครับ ไม่ซีเรียส กัดระหว่างไว้ นี่ใบมัน อืม ต้มนานๆแล้ว ใบมันมีรสขมนิดเดียว นิดหน่อย เหม็นเขียวก็ไม่มี ไม่ได้เหนียวเหมือนที่คิด ไม่ได้เหนียวเหมือนอย่างที่คิด แต่แต่รากมันอะขมมาก ขมมากเลย ขมจริงๆ เนี่ย ขมแบบ อื้อหือ จะพูดอะไรวะ ขมติดคอ ติดคอติดลิ้นแหละ นี่แหละ เขาเรียกว่า รสขมเป็นยา รสหวานเป็นลมอะไรนี่แหละ อืม แต่มันก็ขมเกินอ่ะ แต่ก็กินได้แหละ ขม